และนี่ก็คือ Villager อาชีพ Tool Smith ในเกม Minecraft อ่าตัวนี้ค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะครับผมก็วิธีการ craft ก็คือเราต้องใช้ไม้ สี่ อัน แล้วก็เหล็ก สอง อันมาแบบนี้นะฮะ ก็จะได้เป็นโต๊ะ Smithing Table มาแล้วนะครับผม ซึ่งมันจะรับแลกเกี่ยวกับพวกอาวุธนะครับผม Tool Smith นะฮะอ่า Tool ก็คือพวกอาวุธเครื่องมืออะไรประมาณนั้นนะครับผมเอ่อ Tool คือเครื่องมือนะ ก็พวกขวานพวกเอ่อ pickaxe พวกพลั่วอะไรประมาณนั้นพวกเครื่องมือในการขุดอ่ะนั่นแหละ แล้วก็ที่มีประโยชน์ที่สุดเลยคือนี่ครับผม iron เหล็กนะฮะ คือเวลาผมทำฟาร์มเหล็กนะฮะแล้วผมต้องการจะเอาเหล็กมาระบายนะฮะละลายหรือหรือละลายสิเออนั่นแหละ เวลาผมต้องการเอาเหล็กมาใช้เกิดประโยชน์นะครับผมจะเอามาแลกกับ villager นะครับผมคือมันแลกคุ้มมากนะคือฟาร์มเหล็กผมมีเหล็กแบบเป็นแสนเป็นล้านอ่ะเอามาแลกได้โคตรคุ้มเลยนะเออเนี่ยระฆังก็แลกได้นะฮะไออาวุธหินก็จริงๆก็ไม่น่าให้แลกหรอกนะ แต่ว่าก็แลกเพื่อเปิดอาชีพไปเฉยนะฮะแล้วก็เอาเพชรไปแลกเป็น emerald ก็ได้นะผมซึ่งมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะแล้วก็นี่ฮะพวกอาวุธเพชรอันนี้ก็น่าจะคุ้มมากๆเลยนะครับผมคือบางทีเราไม่เราไม่มีเพชรเงี้ยนะฮะเออเรา emerald เนี่ยเอามาแลกเป็นอุปกรณ์เพชรก็ได้นะฮะจะได้ไม่ต้องเสียเพชรในการ craft นะฮะอ่ะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ